สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับแม่
ตลาดกรีนวินเทจรัชดาค่ะ
ครับก็จะบอกว่าจริงๆวันนี้ เรามากัน3คนนั่นแหละ
อ่า
มีพ่อฐาแม่เดือนน้องฟิวส่วนน้องฟิวไปไหนแม่
ไปดูคอนเสิร์ต
โหทิ้งเราเฉยเลยนะครับ
อ่า
ก็เลยเหลือเรา2คนวันนี้ก็ต้องรอรับน้องฟิวกลับตอน3 ทุ่ม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เพิ่งจะ2 ทุ่มเองเพราะฉะนั้นเรายังเหลือเวลาอีก1ชั่วโมงนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวที่นี่กันละกันนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาตามดูกันว่าที่นี่นะปี 2025 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ก็จะมีเสื้อผ้านะแม่โซนนี้เนาะ
ใช่ เหมือนที่พ่อมา พ่อจะมาดูเสื้อผ้าอยู่ร้านหนึ่ง
อ่าฮะใช่ครับ
ถ้าเขามานะวันเนี้ย
โดนกัน <laughs> โดนกัน
เออ <chuckles>
เฮ้ยอันนี้สวยนะแม่ชั่วโมงนี้บอกเลยนะเสื้อแบบมือสองนะเสื้อวงอะไรอย่างเงี้ยมามากแม่
อะไรพ่อ อือหือ
แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แรงนะครับนี่ตัว50 บาทนะครับ ตัว50ซื้อ4แถม1ด้วยแม่
อ่า อันนี้ต้องเลือกกันเองนะ เพราะว่า ใครดูเป็นก็มาเลือกเอาแล้วกัน เออ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าใครชอบอ่ะ เออ
ครับผมก็ลองดู
ค่ะ
มันก็ใส่ดีนะเทรนมันกำลังมาเลยนะแม่นะช่วงนี้นะ
อืม ใช่
มาฝั่งนี้ก็มีนะครับทุกคนนี่ตัวละ100ก็มีนะครับสเวตเตอร์อะไรอย่างงี้นะครับ นี่เสื้อแม่ดูนี่ซื้อ3ฟรี1ตัวละ100นะครับ นี่ สวยๆเลยนะฮะอุ้ยหน้ากากก็มีแม่ไอรอนไอรอน <laughs> นี่พามาดู หน้ากากก็มีนะทุกคน
ไอ้เขาเรียกหน้ากากอะไรโอ้
แอบนะ ไอ ชื่ออะไรนะ
ไม่เอาแม่ขนลุก
วีดหรือเปล่าพ่อจำไม่ได้นะ
อย่า
วีดเรียกชื่อไม่ถูกอะแม่
อย่าใกล้เขามาก
ไม่จริงๆอะมันจะสงกรานต์ไง
แล้วเขาใส่กันเหรอ
<laughs> มาอันนี้ก็จะเป็นร้านกางเกงแม่นะครับหลายราคานะแต่ว่าขายไม่แพงนะครับที่นี่นะ
อ่า ใช่ ตัวละ100 150
ใช่ครับโอ้ยร้านนี้
สมัยก่อนเนี่ย
อุ้ยสวยนะบอดี้โกลบ
เออ
ขอดูหน่อย
ถ้าเป็นเมื่อก่อนพ่อจะซื้อ
ใช่
เพราะเราเคยมีด้วยนะ
ใช่ XL โหสวยเลยบอดี้โกลบนะครับนี่
โหตัวใหญ่มาก
สวยสวยสวยข้างหลังก็สวยนะแม่
อืม
ลายสวยๆเลยนะครับ นี่ รองเท้าก็มีนะครับผม ครับ
ไอ้ต้องมาเลือกดูเอาแล้วกันว่าใครชอบแบบไหนเออ
ใช่ต้องมาดู ถูก
มีทั้งแบบมือหนึ่งมือสองอืม
ฮะอันนี้พามา survey แล้วกันว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้าง่นี่รองเท้าก็มีนะทุกคน
ใช อืม
เสื้อข้างหลังก็สวยนะแม่
ใช่ โอ้ เออ ถ้าแบบฟิลมาด้วยน่าจะโดน
โดนอีกนะครับนี่รีวายก็มีนะแม่สวยๆเลยนะ
นี่นี่ลาย
ลายเสือ
เออ นี่อยากจะบอกว่า วันนี้แม่เข้าห้องน้ำใช่ปะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาใส่กางเกงทรงเหมือนของกาฟิลใส่อะพ่อแต่เป็นลายเสือ
อ่าฮะ เสือ แม่ซื้อมาแม่ต้องการอะไร
เออ ไม่อยากได้ <chuckles> แต่ไม่รู้หาซื้อตรงไหน
<laughs>
แต่ตัวที่เขาใส่มันสวย สีมันสวยมาก เออ แต่เนี่ยมองมองอยู่
อ๋อนี่ลายเสือ
อันนี้เสื้อใส่ไม่ได้
ไปเดี๋ยวเดินดูต่อทุกคน โมเดลนะครับอ๋อไม่ใช่อันนี้พวก
เครื่องประดับ
เครื่องประดับแม่ตรงนี้เป็นเครื่องประดับนะครับ ฝั่งนี้อะไรอะเสื้อแม่ โอ้ยวันพีซก็สวยแม่
แต่เราใส่ไม่ได้
ใช่เสียดายตัวเราใหญ่อะ
เพราะว่า เสื้อมันตัวเล็ก
อ๋อ แม่โทษเสื้อไม่โทษตัวเองนะครับ อันนี้
เสื้อตัวเล็ก
กระเป๋าก็มีนะแม่ สวยๆเลยนะ นี่นะครับ เสื้อผ้าก็มีนะตัวละ60 3ตัว150นะครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวดูนะฮะ ฝั่งนี้อะไรเอ่ยของเล่นแล้วแม่
ตามร้านก็มีแบบเป็นของเก่าก็มีนะ
อุ้ย เดี๋ยวค่อยเดินดูหูแม่ ป้ายพวกนี้น่าเอาไปแต่งตู้คอนเทนเนอร์เรานะ แนววินเทจนะครับ แต่เดี๋ยวไว้ก่อนที่รองแก้วเขาก็วินเทจนะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่ร้านขนม ก็มีนะแม่
ขนมรุ่น
อ่ะ
สมัยก่อน
ย้อนยุคย้อนยุค
ใช่ค่ะ
นึกถึงย่าสมัยก่อนเลยนี่มีผ้าถุงด้วยนะครับ แต่ร้านสวยนะร้านเนี้ย
ใช่
ว้าวมากเลยแม่
ลูกอมพร เมื่อก่อน4 เม็ดบาท
ใช่ไหม
อืม
อ่ะไปเดี๋ยวเดินดูต่อนะฮะ
อันนี้ของเล่น
ไหนแม่นี่เหรอ ว้าว เอาละแม่ แนวฮาวายก็มาเสื้อ สวยนะ
ก็สนใจสักตัวไหม
จริงๆ จริงๆที่เนี่ยพ่อจะบอกว่า ของเยอะหลากหลายแล้วก็ลองแวะมาดูลองมาเลือกดูนะครับนี่ร้านนี้กำไรก็มีนะ
กางเกง
ไหนแม่ อ๋อนี่ตัวละ100นะครับ
ผ้าดีอยู่นะ
โอ้ผ้าดีจริงแม่รู้ได้ไงว่าผ้าดี เห็นก็รู้เลยใช่ป่ะ
อืม
แม่จับดูหน่อย
ผ้าเขาหนานะ
สวยอยู่
ใช่โอ้เดี๋ยวหล่น
สวยสวย
เอ้ย
ครับ
อ๋อ
ตัวน้องบอกเท่าไหร่นะ
400
400อ่ะผ้าดีเลยนะครับ
อืม
นี่
ผ้านุ่มนะเมื่อกี้อ่ะ
ใช่แม่โอ้โห เป็นไง เสื้อเยอะนะเสื้อผ้าเยอะนะแม่นะหมวกก็มีนะกระเป๋าก็มีนะ ฟิลเดี๋ยวนี้เขาหลงไหลในเสื้อวงนะ
ใช
เริ่ม่มาแล้วนะเมื่อวานโดนไป1,000 กว่านะครับฟิลอ่ะ
นี่ไงไอ้เสื้อที่
อ้าวเจอแล้วนี่ไง
รถเขานี่ไง
ถ่ายให้เขาดูหน่อยแล้วนี่
เขาคงไม่ว่างดูหรอกพ่อ
เหรอเขาดูคอนเสิร์ตอยู่อ่ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่าไงป่ะเดี๋ยวหนูนั่งรถมาลงนี่แม่ <laughs> นี่เลยครับ
อย่าเลย
สวยเลยนะ ทำไมเขาชอบรถอ่ะเขาบอกว่า
ไม่รู้
เขามีเหตุผลป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆก็ชอบขึ้นมาก็เพิ่ง เหมือนวันนั้นอ่ะเออเพิ่งรู้เหมือนกัน
บทจะชอบก็ชอบเฉยนะเนี่ยนะรุ่นเนี้ยนะ
เออ
พวกเนี้ยนะ
ใช่ใช่
สวยนะครับ
แล้วเขาซื้อมาสองตัวด้วยนะ
ใช่ครับแม่นี่ เนี่ยพอมาวางอย่างเงี้ยเพราะว่ามันสวยดีนะ
อืม
มันดูแล้วแบบมันคลาสสิกอ่ะมันย้อนยุคมันสวยดีใช่ครับ
อาลาดิน
อ่ะไปทุกคนเดี๋ยวเดินดูกันต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแว่นนะครับทุกคน นี่แว่นก็มีนะเสื้อก็มี เสื้อสวยนะเอาดีจริง แม่ดูฝั่งนี้กางเกงก็สวยดีนะ ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูแม่อ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้เป็นเสื้อนะแม่นะ
พ่อรถ
ไปเดี๋ยวไปดูกัน อุ้ยแม่เดี๋ยวขอดูนี้ก่อน
อ่ะได้ นึกว่าจะสีแดงนี่
ฮาวายนะครับสวยนะ
อืม
ไปเดี๋ยวเดินดูกันอุ้ยวันนี้มีอะไรอ่ะโห
มีรถมาโชว์ด้วย
มี
โอ้เดี๋ยวไอ้รถรุ่นนี้ที่พ่อจะซื้อ
นี่นะครับ ครับ ใช่ครับ Super Cub อันนี้มันไอ CT
เออ
125ก็มีแม่เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้เขามานี่กันเพียบเลยมีรถสวยๆอย่างนั้นเลย
โอ้
มังกี้นะครับโอ้โหสวยมาก โอ้ นี่รถรุ่นนี้ที่พ่อบอกว่า
จะซื้อ
จะซื้อใช่ครับสวยจริง
แดง
ที่พ่อเหลือปั๊มบนปั๊มล่าง เก็บไว้ก็นี่แหละ <laughs> เอ๊ะเหมือนพาแม่มาดูก่อน
อ๋อดูคันสีเขียวนะ
<laughs> สวยนะ น่ารักดีเดี๋ยวมาดูคันนี้หน่อยแม่
เออ
โอ้คันนี้สวยมาก
แดงสดมากเลยอ่ะ
ใช่แม่โอ้สวย CT 125สวยมากเลย <laughs> หล่อเลย
อืม
เนี่ยที่พ่อบอกว่าพ่อจะเอารุ่นนี้แหละ สวยนะ
ขายได้อย่างงี้นี่คือเก็บไว้เลยใช่ไหมเนี่ย
ที่สำคัญคือข้างหลังนั่งไม่ได้อีกละ
<laughs>
แม่ดูดีกล่าวว่ายังไงรู้ป่ะจะเอาแหวางซ้อนๆแล้วไปซอง นี่เลย
เขาเรียกว่า
สวยมากนะครับนี่เลย
ได้ขายรถวิบากไหม
ประมาณนี้แหละตัวนี้ไม่มีคาร์ดแม่ก็ขับได้
อ๋อแต่ตลาดไม่ได้
อ้างแม่อีกแล้ว นี่
แต่ไปตลาดไม่ได้
เวลาที่พ่อพูดแบบนี้ทีไรอะถ้าซื้อไปนะแม่ไม่ได้ขับ
เออ
จบตามนี้
ตลอด
นี่แล้วเดี๋ยวมาดูนะนี่จะเป็นโอ้มังกี้ ฝาโดเรมอนด้วยแม่เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่โดมิกกี้พูดผิดโดเรมอนเฉย <laughs> ทะเบียนตองเก้าเนี่ยหลบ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 แม่หลบหน่อยโอ้สวยมาก สวยมากเลย
ทุกคันอ่ะเอาตรง
เนาะ
แรมพ่อ
แรม <laughs> แรมนี่คืออดีตของพ่อฐานะครับขายไปแล้วนะครับ
มังกี้
นี่เอ้ยเหมือนพามาดูรถเลยวันนี้สวยๆนะ
เออ
เดี๋ยวขอดูคันนี้หน่อยโหมังกี้แม่ท่ออย่างสวยอะ
อีมังกี้เนี่ยถ้าไม่มีคาร์ดเนี่ยโดนแม่แล้วนะ
<laughs> โดนแม่เลยเหรอ
เออ
<laughs> โดนอะไรวะ แม่ซื้อละ <laughs> คันไหน
จะซื้อ นี่ชอบคันนี้
สวยมากเลยพี่ขออนุญาตชมหน่อยนะครับสวยมากเลยพี่ครับ โอ้ ฮะเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหอย่างสวยอะครับทุกคน เดี๋ยวเขาอดใจไม่ไหวเดี๋ยวก็เจ็บตัวอีกโอ้คันนี้เต็มระบบเลยแม่
โคตรน่ารักอ่ะ
ไอ้นี่ก็มังกี้นะแม่
เออโคตรเท่อะ
เท่เลยเหรอ่ะแม่ถึงกับร้องเลยเหรอ
มันคันเล็กอ่ะ
มันก็คันเท่ากันทุกคันนั่นแหละแม่
ไม่แต่คันนี้เล็กแล้วมันเตี้ยเห็นไหมวันนั้นที่ลองขับอ่ะมันสูง
รถเขาโหลดหน้ามา
เออถ้าวันนั้นเตี้ยขนาดเนี้ยเสร็จแม่แล้ว
แล้วคันนี้เขาทำมาแล้วแม่เขามีคาร์ดด้วย
เออ
โอ้โห
สวยอ่ะ
แม่ร้อง
สวยที่มันเตี้ยเออเขาชอบ
โอ้โหน่ารักนะ
เออ
นี่เดี๋ยวมาให้ดูแม่โอ้โห
ดูดิโอ้แค่เนี้ย
<laughs> สวยเหรอ
เออสวยมากเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยแต่จริงๆซีพ่อเอามานี่พ่อก็หล่ออยู่นะแม่
ไม่คันนี้น่ารักอ่ะ
ไม่เห็นมี CT ไอ้ Super Cub เลยแม่ ไอ้ ถ้าเอา
มีซีนู่นไงของพ่อนู่นเนอะแต่ไม่ใช่
ไหนอะ ไม่ใช่อะไม่ใช่ครับ
ซีอะไร RC เปล่าคันนั้นอะ
แม่มาดูละขอ โอ้แม่สวยทุกคันเลย ไอเนี่ยน่ารักนะคันสีแดงเนี่ยพ่อชอบมากเลยนะ
วันนั้นที่ลองมันสูงอย่างนี้มันเลยขับยากแต่คันนั้นมันเตี้ยแม่ชอบคันนั้น
ใช่ เอ้ย เออมันเตี้ยนะ
เออแล้วไหนบอกว่าปรับเตี้ยไม่ได้ทำไมคันนั้นมันปรับเตี้ยได้อะ
เล็กเล็กกว่าพวกเลยนะ
เออ
นี่
ร้องงอแงเหมือนรถของเล่นเลยอะ
<laughs> สวยมากนะครับ
วันนั้นที่ลองมันคันสูงอย่างนี้ไง
ใช่แม่
แล้วคันนั้นอะ
แม่เดือนงอแงแล้วครับทุกคนเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนฮะ
เออ ทำไมวันนั้นไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
นี่แม่สวยไหม แดก
อืม
อันนี้แดกนะครับ น่ารักดีเลย
อืม
คันนี้ก็แดกแม่ คันนี้ก็แดก อุ้ยมีรถสวยๆอย่างนั้นเลยแม่ นี่มาดูคันนี้เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวมาดูคันนี้ โอ้โห สวยดีนะ
อืม
เนี่ย <laughs> ตอนแรกพ่อตั้งใจเลยแม่แต่ว่า พ่อจะเอาทรงซิ่งพ่อจะไม่เอาทรงทุกของอย่างนี้แม่ดูคันนี้นะ โอ้โห เฉพาะชุดหน้านี่ก็ ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โหสวยๆอย่างนั้นเลยแม่รถเขา โอ้คันนี้นี่เฉพาะเครื่องอย่างเดียวก็ 6-7 หมื่นแล้วแม่
โอ้ อยากได้คันเขียวอ่ะ
เป็นไง อยากได้คันเขียวงอแง
ไปถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน
โอ้โห
แต่ให้ได้เตี้ยๆแบบนั้นน่ะ
เออ
มันแบบว่า อุ้ย
ชอบเหรอ
เออ
เฮ้ยแต่พ่อชอบคันนี้แม่ เนี่ย
แล้วไหนบอกว่ามันทำเตี้ยไม่ได้
<laughs> ช่างมันเถอะไป <laughs> จะสวยนะ
สวยสวยสวยชอบ
ไป เฮ้ยแต่พ่อขอดู CT หน่อยหนึ่งได้ไหมแม่
เอาไปดูเลย
อีกทีนึงไปดู เนี่ยทุกคน CT คันนี้คือน่ารักมากนะครับ ชอบนะพ่อถาชอบมากเลยนะครับ น่ารักดีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพ่อถามให้ไหมรุ่นนี้รุ่นอะไร
แต่มันมีคาร์ดอะ
พี่ครับอันนี้รุ่นอะไรครับ
มังกี้ครับ
มังกี้ทำไมคันเล็กจังอะพี่
เขาโหลด
อ๋อเขาโหลดครับครับเล็กมันดูเตี้ยกว่าเขาเลยนะพี่นะ
เขาโหลด
ครับ อ๋อจะเดิมๆก็แบบนี้นะพี่นะครับ
ก็ไม่เดิมแล้วเขาเปลี่ยนมาหมดแล้วน่าจะมีโหลด
ครับ ครับพี่
ที่รถโหลด ล้อก็ทำล้อโต
ครับสวยพี่สวยมากเลย พอดีมารับลูกมาเห็นพอดีพี่เลยขออนุญาตเข้ามาดูหน่อยสวยจริงครับ อ๋อ
แต่ของเขาครบเลยรถแท้หมด
ครับ เขาจะขายด้วยแม่
รถซื้อแกง
โอ้โหไม่แกงหรอกคันนี้ไม่แกงแล้วรถซิ่งเลย หล่อเลยท่อไปก็20,000 กว่า 2-3 หมื่น แน่น เฮ้ยแต่ C125 พ่อ ครับพี่ จะบอกว่า C125 พ่อก็หล่อนะถ้ามาจอดนี่ก็ไม่เขินใครนะบอกใคร แต่สวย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 
ทุกคันอะ
สวยทุกคันครับไปเดี๋ยวเดินดูกันต่อนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้ออีกนะแม่นะ เสียดายร้านที่เราตามหาวันเนี้ยที่อยากจะมาซื้อเสื้อวันเนี้ยคือเขาปิดนะครับทุกคนไม่มาว่างั้นดีกว่าใช้คำว่าปิดเขาไม่มานะครับ ไปเดี๋ยวเดินดู
อ๋อจำได้ละไอ้ที่เป็นกล่องสุ่มแล้ววันนั้นที่มีเสื้อ เขาขายวันอังคารหรือวันพุธ
อ๋อไม่ใช่วันเสาร์
ใช่ลืม
อ๋อเรามาผิดวัน
ใช่
ขอโทษ สรุปมาผิดวันครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรไงวันนี้พอดีมารอฟิลใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เราก็เลยแวะมาที่นี่แล้วกันโอ้หลงวันเหรอ
ใช่หลงวันลืมไป
อ๋อพวกอาร์ตทอยมันจะมาอีกวันนึงเราจำผิดนะครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันแม่ สวยนะ สวยไหมแม่ นี่เหรอ
ไหม
อันนี้มันฮาร์เลย์แม่ เสื้อฮาร์เลย์ สวยดี มันจะมีของขายนะแม่ที่นี่นะครับก็จะมีโซนกลางนะที่มีของขายเดี๋ยวไปหาอะไรมานั่งทานกันหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้กี่ทุ่มแล้วแม่
สองทุ่มครึ่ง
มีเวลาอีก20 กว่านาทีเดี๋ยวหาอะไรทานกันดีกว่านะครับ เสียดายนะครับวันนี้อาร์ทอยเสื้อผ้าที่อยากได้อะ
เรามาผิดวัน
มาผิดวันมันไม่ใช่ผิดหรอกวันนี้ฟิลมาดูคอนเสิร์ต
ใช่วันเสาร์
ใช่ครับเสียดายจัง
แต่พวกอาร์ตทอยหรือร้านเสื้อที่เรามา แม่จำไม่ได้ว่าวันเขาเปิดวันอังคารหรือวันพุธ
ไม่เป็นไรวันนี้เขาไปคลองถมกันวันเสาร์
เออ
<laughs>
พ่อไข่ปลาหมึก
พ่ออยากกินนี่
ได้แม่สั่งไข่ปลา
ได้แม่เอาอะไรก่อน
ไข่ปลาหมึกก่อน
ไข่ปลาหมึกนะครับเอ้พี่ปกติอาร์ทอยเขามาวันไหนนะฮะ
อังคารพุธ
อังคารกับพุธใช่ไหมฮะวันนี้ไม่มีนะอาร์ทอยเสียดายคือใจอ่ะอยากมาซื้อเสื้อร้านหนึ่งเพราะรอบที่แล้วซื้อไปอ่ะคือสวยมาก เสียดายนะครับไปเดี๋ยวให้แม่รับอันนี้ก่อน ครับ อ่ะได้มาแล้วนะครับ ชุดนี้เท่าไหร่แม่50 บาทนะ
50 บาท พ่อแบบไหนพ่อเลือกเลย
มาเดี๋ยว เอาแบบนี้ดีกว่าแม่
ถามได้ได้พี่เลือกเลยสามชั้นธรรมดาแบบเผ็ดครับ
ชุดหนึ่งพี่
ครับ
แล้วก็3ชั้นก็ได้ที่หนึ่ง ข้าวเหนียวมีป่ะฮะ
มีครับ
เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งครับพี่เดี๋ยวพ่อฐาสองไม้ก็อยู่แล้วครับไม้ใหญ่มากครับที่นี่ เดี๋ยวขอตังค์นะแม่จ่ายพ่อด้วย
เท่าไหร่คะ
40 บาทครับ
มาขอบคุณครับนี่ได้มาแล้ว เดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละแม่ นั่งนี่ก็ได้มา แล้วเดี๋ยวร้านน้ำก็อยู่ตรงนี้เลยมีน้ำอยู่
เดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำ
ได้เดี๋ยวให้แม่เดือนไปซื้อน้ำนะครับ เป็นไงแม่ปลาหมึก
อร่อยค่ะ
จริงแอบเห็นฝั่งโน้นมีส้มตำอะไรด้วยนะ
ใช่ร้านนั้นที่เรากินอ่ะก็อร่อย
ครับ น้ำปั่นก็มีนะ
ใช่ พวกชานมไข่มุกอะไรก็มี ปลาหมึกย่างเงี้ยหม่าล่า
แต่มาเนี่ยรู้สึกมันไม่ร้อนเลยนะแม่นะ
อืม
เนาะ
มีลมตลอด
จะบอกหมูทอดพ่อแบบเผ็ดอร่อยนะ
อ๋อเหรอ
อร่อยมาก มาทุกคนหลังจากที่ทานอะไรอิ่มแล้วก็ น้องฟิวทักมาแล้วเมื่อกี้นะฮะใกล้จะเลิกแล้วแล้วก็หิวมากด้วย
ใช่
แต่เราอะอิ่มแล้ว
เอออิ่มมากด้วย
<laughs> จะบอกว่าข้าวเหนียวหมูที่พ่อทานไปเมื่อกี้อร่อยมากนะแล้วของแม่
ไอ้ไข่ปลาหมึกทอดก็อร่อย กำลังดีเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนนะครับขอตัวไปรับน้องฟิวก่อนนะครับเนี่ยวันนี้ก็พามาเดินเที่ยวก็ประมาณนี้แหละทุกคน
ค่ะ
เสียดายมาวันที่อาทอยไม่ได้มานะครับก็เลย่
ใช
ดูโล่งๆนิดนึงแต่ว่าก็มีของขายนะที่เนี่ย
แล้วก็ ร้านซื้ออะพ่อถาก็ไม่ได้มา
ใช่มาผิดวันครับชีวิตเปลี่ยน <laughs>
อืม ไม่เป็นไรไว้ครั้งหน้ามาใหม่
ก็ให้ดูประมาณนี้แหละว่าวันธรรมดาพี่ๆเขาก็มาขายของกันนะ
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคแหละทุกคนวันนี้นะครับมาเที่ยวนี่เลยกรีนวินเทจ
อืม วินเทจรัชดาค่ะ
ใช่ครับตึกช้างอยู่ข้างหลังคือไฮไลท์โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปรับฟิวก่อนแล้วพบใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย